ให้มันซอยไปซอย เอามาซอยจุมัน
เสือไปหน่อย
คนก็ได้อันนี้
อยู่ไสนี่สถานที่อยู่ไส
หลวงพระบาง บอกน้ำดีผู้ตายก็ได้
อ่ากระถามว่าเจ้าของเกียนี่แหละ ตอนนี้อยู่ไสน้อ สถานที่หลวงพระบางเด้อ
อันนั้นเนาะ อันนั้นยอยอพันยอสิพันตับ
พันตับอยู่ไสคันหน้าคันเนอะฮะ
อืม เย้ขนาดกำลังจะซอย
เออเนาะ
อันนี้ก่อน
นี่เนาะพัก อยู่ไสแล้วคือคือแกะมัดแกะมัดฮะ คือบ่เห็นเขามัดเป็นมัดเป็นมัด
ซอยสิซอยเนี่ยสิพัน สามสิบกี่พันตับ
อันนี้สิจักกิโลนี่
สามโลเนาะ คุณนะ
โอ
โอ้กี่กิโลเว้ย
้
อืมล้างอันนี้ก็ได้ตัก มีตัวนั้น มีตับ เอาว่าจะบาทเนี่ย มีขีดก่อน ขีดก่อนพี่น้อง
เอาลองลองลองจูบบ่หันลองผ่านเด้อมันแป๊บหนึงเบิ่ง
อืม เอาวิธีตักเนาะใส่นี่ ตักใส่ พริกใส่น้ำเนาะเอออันนี้เนาะ
พริกแกะมะเขือเอาคือเอามักแตงมาใส่เฮา
บ่ใส่เนาะ โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
บรรยากาศตอนนี้จักโมงตอนนี้
สิบโมง
สิบสองดี
สิบสอง อืมยังใช่ไหม ว้าเสียงยังแดงอยู่เนาะ
สิเนื้อสดๆเลยค่ะขาใหม่ๆนี่
ปลา ปลา
นี่แน่นๆเนื้อแน่น
อืม กินอยู่นะเนาะตาดเนาะ
ๆโอ้ยอันนี้ซอยใบบ่
ไว้ไว้
ซอยใบสิไปกินอยู่ตาดบ่
อืม
อันนี้สิไปกินสถานที่ยังนี่
ตาดเป็นสีเนาะ
ตาดกวางซีเป็นบรรยากาศบ่แต่ก่อนกินปักซองเลยบ่
เออ
โอ้ขนาดเลยแดงๆแดงๆเลยเนาะ
กินง่ายหน่อยนะ อืม
ฉันบริส่วนทุกคนกับอีพอ อีบัวอีฮันเน่อีบัวบ่ไปเทียบัวน้ำลัง
อ๋อ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะนี่
อ่ะตับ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 เบิ้ง
ซอยตับเนาะ
อืมตับเพิ่นเนาะ
กลับใส่ของกิน
เออที่ข้าวเนี่ย
ฟังดูคันแม่เบาแลนไปเถิงแล้วแลนกลับมาแล้วสะถามอีก
อ๋อ
พรบ่ไปเอาสัตว์ยุง แลนเอาพระเจมา
ขนาดเนาะ
เออ
ซีนะบ่จ๊ะ
ยัง
ซีตี
โอ้ จะนอนจะนอนก่อน
ก็เอาจองส่วน เอาตองกัน
ซอยก่อนซอยก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสีเบิ้งว่ามันสิแซ่บคือบ้านเฮาบ่
อืม สีสดๆอะไร
สีสดๆ นี่เนาะหน้าตาความตั้งใจของน้าผู้เฮ็ดผู้ซอย
มีภูเขา
ใส่แห้งสุดมือว่ะนี่
เงี้ยสุดมือ
โอ้ยผู้ทายก็น้ำลายเหือยน้ำลายไหลเด้อ
ซื้อไป
นี่คือพักเนาะ นี่อิหยังวะพริก
กินเกลือเนี่ย
พริกมะเขือหอมหอมเปรี้ยวป่นผักบอผักบัวเพิ่น กันนะนะเขาแก่มีแจวเพิ่นเด้อพี่น้อง ฮะยังเกาะหาซื้อบียังมีแต่ตุกใหญ่ไม่มีตุกหน่อยวะ ซื้อพริกป่นบ่เออเวน
หัว
พริกพริกขัววะ บ่มีติมีแต่พริกไทย
เอามาเมิดมีสองอันเอามาเมิดแม่บอกเออเอามาไปเอาอีกขึ้นมาหนึ่ง ไป
นี่เนาะ
อันนี้แหละกลับใส่ของกิน
สองกิโลเน้น
พักพักก่อนหน่อย เอา
ๆได้ลงวะ
ใส่เถอะถุง เอาซีมเบิ้งหาซีมก่อนให้ไปอันนี้ก่อน เอาเบิ้งหา เอาซีมซีมซีมเอาเบิ้งหาพันเบิ้งหาพันก่อนพัน
เป็นยังไง
เอานี่พันบ่นี่เอานี่พันบ่นี่นี่นี่
โอ้ย
ใหญ่โพด
ใหญ่โพดเนาะ
เฮ็ดง่ายโพด
สวยพอดีแหละ
โอ้เบิ้งเป็นยังไง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวใหญ่
ง่ายโพดไอ้เบิ่งแม่เนี่ย
บ่มันพุยดอกบ่เป็นหยัง
นี่สิวะ
เออบ่นี่ใส่กันนี่กุฏินี่
ไปกับตับหอ
นี่
พอได้พอได้พอเอา
เออ
คำเดียวเด้อ
อุ้ย
คนละอย่างด้วยกันแหละ
เอาหอมใส่
เอาสี่พัน
ดีเด้อดีเด้อ
โอ้
ผู้สาวซอยจุผู้สาวซอยจุเนาะ
เอาเพชรใส่
เพชรใจน้องจุกเพชรเพชร
เออ
มันหน่วยน่ะ
เอา จับไม่แห้งที่เจียว
โอ้ยบัวหาดกูยะ
อืม ไอ้กล้องยังหวะ มาผู้สาวนี่เอา
โอ้
แซ่บบ่
เอาผักหอมยัดใส่มาเนี่ย
แซ่บบ่ เอาได้เบิ่งตอนอยู่ตาดเนาะ
มันมีอย่างแน่นี่
เอาซีนใส่โดดแล้วตับใส่
อ่า
อืม
ตับใส่ตับใส่แล้วเนาะ
ตับใส่แล้ว
พันเลยวะนี่
พันอะไรอันนี้พักใส่
เพชรใส่
เอา
เอาพี่น้องสิกินแซ่บๆเบิ่งนะนี่นะ
ปากกากิน
นี่แหละพัน
ใส่หลายๆในผักหอมหั่น
ห่อเนาะ
พันได้ไหม
ห่อแล้วเด้อ
พี่เอ้ย
คำใหญ่ๆก่อนนะเออเนี่ยเอา
ออก แล้วบัดนี้
พี่เปาเอ้ยไปวัววัวควัน
เอาเฮ็ด
เออ
อ่าเฮ็ดบ่
คนที่บัวเฮ็ดอันนี้ใส่
เอาสบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮามาเฮ็ดคลิปซอยจุเนาะ ซอยจุงัวเอาเลยเตรียมเบิ่ง
เอาที่อ่าพิเศษแล้วมาอ่ากินซอยจุอ่านะ อยู่น้ำตกตาดกวางซีเนาะสำหรับเบาสวรรค์เขตกับเบาอ่านะ
บ่าวลาวใต้
มาซักลาวใต้ มาพอกัน
เอา
ใต้มาอยู่มาริมทางเหนือ
แม่นแม่นเอ้ยซอยจุนะ ซ้ำ
นี่เราจะกินนาซอยจุแบบพิเศษนี่นะ กินอยู่กลางน้ำตกตาดกวางซี
แม่น
ชื่อเสียงดังของเมืองมโนโรของหลวงพระบาง
เอา
เบิ่งเด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อของแซ่บนะนี่แหละอันคักๆเลยนี่นะ มียังแน่นี่ตับยั่วยั่วนี่ ใส่
ผักเนี่ย
ชิ้นตอนหนึง
ตอนนึง
คักๆเลย เดี๋ยวใส่ผักก่อน
มาแก้ให้ก็ได้
เอาจับยั่วๆเลยได้
เออ แล้วไปดูอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตา
คักๆเลย
เอาหมูพริกใส่เอาผักใส่ม้วนใส่
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อม้วนคักๆโลดบาทนี้นะ
อ่า
พอ อัน
เอาปรุงแก้วบาทนี่
เอาคักๆเลยเด้อ
ปลา เอา
เอาพี่น้องเบิ่งเลย
เอาเฮ็ดบาทนี้
เฮ็ดเลยเด้
เอาไป น่าเห็นบ่ มาแป้งกัดใส่เนี่ย เอาละ โอ้ยบางกอกมือบางกอก
โซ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  ไอ้ได้ซองมาซอง
สองคนสองคนเลย มาดิ
ยับเลย กำลังยำกันอยู่
พี่เป็นง่ายๆเขาเดียวเนาะ
เอาเด้อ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 เอาเด้อเด้อเด้อ
พี่เป็นง่ายๆอยู่เลย
สถานที่อยู่ไสเนี่ย
นะอยู่
สถาน
ตาตรงที่เนาะ
จากตรงที่เมืองบรมอู
โอ้
กับไอ้บ่าวไทยใต้
จะได้โอเคบ่แซ่บบ่
ครับบ่าวสวัสดีแซ่บหลายมาเนี่ยสุดยอดเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แก่อยู่แล้ว
เอา
อืม อืม บรรยากาศได้เลยเป็นบ่
แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเรา
อ้าว
มาไม่รู้
อ่า
เมียเล่าต้องเข้าเลยเด้องานนี่เด้อ
บ่าวบ่าวปุ้งกับบ่าวไหนก่อนนี่
เบานุ่งสวรรค์เขตเด้อ
เออบ่าวปุ้งจะไหน
เคยเคยเมืองหลวง
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่าวปุ้งจะมาซักเหรอ
แม่ แม่แม่
โค้งเด้อ มาแม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เอากินเลยดิกินเลยดิ
เอาเลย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 
นี่เลยแล้ว
อีกอีกอันนึงที่ห่อข้างๆให้เบิ่ง อ่า นี่แหละ พันตับ ยั่วๆเลยเนาะ
เออเอาเต็มมือเต็มคำเลยเนาะ
อืม
ใส่เข้าไป
โอ้นั่นน่ะหมอ
เออตีนใส่ ผักเผ็ดฮักให้ข่อยแน่พี่บ่เผ็ด
อืม
ผักกอผักกอผักเกลือเด้อพี่น้องเด้อ
อีพีสองเด้ออี พี สองนี่เด้อ
ไป หมักเผ็ดหมักเกลือ
นี่เนาะ
เอาพริกบานเฮาเนาะแซ่บๆ
พันคักๆม้วนเลยเจ้า
อืมโอ้มั่วแค่นั้นหรอ
ม้วนม้วนม้วน ม้วนเนี่ยนี่แหละคัด
อืม
คักๆไว้นี่แหละเบิ่งคักๆตัวนี้แหละ
อ่า
จุ่มมีเข่าเนี่ย
เออ อ่า
จุ่ม ยั่ว ปลาอยากปับปับปับเลย กับบรรยากาศดื่มด่ำงับ
งับ
อื
ใส่กว้างๆก็ได้นะเนี่ย
ม
มันเจ็บมือได้เออ
อืมอืม
พอดีพอดี
อู้บรรยากาศได้เลยบ่
คนล็อกหลายคนสองลูก
แซ่บแซ่บเลยครับ เดี๋ยวไม่หลาย
อู้แซ่บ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 
เอาอะไร เอาที่น้ำนี่ได้นะเอาไปเลย
นั่นเมื่อบอกเลยกินเนาะ
โอ้มันมันม่วนไอ้หนึ่งเว้ย
อะไร
กิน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 แบบบรรยากาศเท่ากลางเลยนะ
เดี๋ยวหน้าที่อะไร
แล้วประมาณนี้
เออใช่ให้ด้วยนี่
มาดิ หลังจากกินดิบแล้วมากินซุปเนาะ
ไอ้ยังได้น้ำแล้วเอิ้นเด้อ
เอาพันโซ่ก็ไม่สบาย
ยังเอามันบ่มีกินจะพันแล้วหมดแล้ว
ฮะ
อ่ะยืนเอานะ
ยืนเอาดีๆแล้วเนาะเนาะเอาสิล่ะ หมดแล้วไปซื้อที่บ้านเอา เอาแม่ต้องไปสั่ง
กินหรือเปล่าไม่สบายกินหรือเปล่าเอาเลย กินเนื้อเหรอ
มันยังไงเนี่ย
ใส่จุใส่จุเนาะ
นุ่มดีเนาะ
แดง
ประมาณที่หอมีวัดเนาะเรามากินอย่างนี้นะ โอ้ตัวมันใหญ่อยู่เลย ใหญ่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 
หัวใหญ่ด้วยหัวใหญ่ๆด้วยนี่ครับ
ใหญ่บ่
เออ
มันจะบุลมปาก
ใส่จุใส่จุ
เรื่องนี้เด้อ
อืม
จะมาหาบาทตัวนั้นเนาะ
แม่แม่ทานเบิ่งกล้องแม่
เออ
สโลโมชั่นเดี๋ยวเราไปพวก
เห็นแม่มันที่แม่ เห็นแม่หม้อสิ แม่หม้อก็กินเนี่ย แม่หม้อกับข้าวซาวซาวลาวซาวแม่หม้อพอหม้อมันปากเปื่อย
เอา ใส่จุใส่จุ
สามสิบปี
เอาคลิปเฮาจะมีเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เราฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ
เจ้า